NAKSU
สำหรับ ฝ่ายแดงนะครับ ทีมพันสองครับ อยู่ มาจากบางทองหลางกรุงเทพมหานครนะครับก็ชกแบบฟรีสไตล์สถิติการชกชกหนึ่ง ชนะหนึ่งแพ้ศูนย์ NAKSU เอกครับ ครับผมส่วน ฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินจากทีม Keep Light นะครับ เป็นนักสู้มาจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ เป็นการสู้แบบฟรีสไตล์เช่นกันครับสถิติ สู้หนึ่ง
แพ้หนึ่งครับ
แพ้หนึ่ง เราดูวันนี้จะชนะหรือเปล่านะครับ พรทิวัฒน์โสดา NAKSU North Abel ครับ
Is this the shine of a wine toasted victory? Or is it just a sad, bitter sigh of defeat? I'll take it either way. If it is just a play,
จำได้ว่าคราวที่แล้วข้ามเชือกแล้วแล้ว
I'm tying the strings up starting today.
พลาดใช่ไหมครับ
ครับคราวนี้ดีขึ้นนะครับ
Sound the chime, golden times to perfection.
ครั้งนี้ตีลังกาไม่พลาดนะครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับเสร็จการแข่งขันครั้งนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีมวยไทยให้ท่านได้ชมฟรีๆนะครับอีกหกคู่ในศึกสุวรรณภูมินะครับโดยอัศวินดำ ครับ คู่นี้นะครับอย่ากระพริบตาเลยนะครับ รอดูของดี โอ้โห ครับครับครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ไหวไหม ขอเวลาสักครู่นะครับ ฝากพี่เลี้ยงดูกระจับนิดนึงนะฮะ ครับ ถ้าเกิดเข่าแล้วเจตนาที่กระจับนี่กรรมการตัดหนึ่งคะแนนนะครับต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ
คู่นี้เป็นไงครับอาจารย์
เออก็มันนะครับ <laughs> เห็น NAKSU เอกนี่เตะดังหนึบหนึบทุกครั้งเลย
ใจหายครับ แต่ละทีครับ
เมื่อกี้นี้ผมเห็นท่าที่มีการรัดนะครับเรียกว่าเกี่ยวตีนชกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเกี่ยวตีนชกครับ
โอ้ครับกรรมการยุติการแข่งขันนะครับ บอกแล้วครับอย่าว่าอย่ากระพริบตาเพราะว่า ดุจริงๆครับ NAKSU เอก นะฮะ ครับเป็นภาพที่งดงามนะครับเมื่อมีการพลั้งพลาดไปก็มีการขออภัยกันนะครับสุดยอดนักสู้จริงๆครับ ครับขอเชิญที่กลางเวทีครับ นักสู้ North Abel ครับครับผู้ชนะครับแดงครับเอกครับ
NAKSU.